สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวของหนังกลางแปลงหน่วยหนึ่งนะครับเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดแห่งหนึ่งนะครับของประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยพรชัย ดิจิตอลนะครับ ซึ่งหน่วยหนังหน่วยนี้ก็ตั้งอยู่ที่ จังหวัดตราดนะครับซึ่งจังหวัดตราดนั้นก็ เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีหน่วยหนังกลางแปลงน้อยนะครับเท่าที่ช่องของเราหาข้อมูลมานะครับ ก็เห็นหน่วย พรชัย ดิจิตอลนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งหน่วย ที่ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่ในเขตจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งแฟนๆท่านใดนะครับที่อยู่โซน ภาคตะวันออกนะครับ เขตจังหวัดตราดนะครับก็ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักต่อนะครับหรือชื่นชอบหนังกลางแปลงอยู่ก็แนะนำกันเลยนะครับพรชัย ดิจิตอล ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วย ที่อยากให้แฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ ช่วยกันสนับสนุนกันหน่อยนะครับหน่วยนี้ก็ เป็นหน่วยเล็กๆนะครับ รับจัดฉายภาพยนตร์ทั่วไปนะครับตามงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน แก้บนงานพิธีกรรมต่างๆตาม พระพุทธศาสนาของเราก็ติดต่อกันได้สำหรับพรชัย ดิจิตอลภาพยนตร์จังหวัดตราดนะครับเบอร์โทรติดต่อ ก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ นี่นะครับที่ขึ้นไว้ในจอนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้ที่ ตรงช่องคำอธิบายของคลิปนะครับใต้คลิปก็กดลงไปก็จะเจอ เบอร์โทรของพรชัย ดิจิตอลจังหวัดตราดนะครับ สำหรับคลิปแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับทางช่องเราก็ จะแนะนำให้ทุกหน่วยหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ ที่เรารู้จักไม่รู้จักนะครับก็ มีข้อมูลทางช่องทาง ออนไลน์ต่างๆนะครับที่เราหาข้อมูลมาได้นะครับก็จะนำมารวบรวมไว้ที่ช่องของเรานะครับตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม สองหมื่น กว่าคนแล้วนะครับก็เป็นสื่อกลางอีก อย่างหนึ่งนะครับให้ พี่ๆน้องๆนะครับ ชาวหนังกลางแปลงได้คงอยู่นะครับแล้วก็ประกอบอาชีพนี้ให้อยู่ไปได้นานๆนะครับทางช่องเราก็ จะทำคลิปแล้วก็มาแนะนำไว้ที่ YouTube นะครับตอนนี้ก็ สี่ร้อยกว่าหน่วยขึ้นไปแล้วครับก็มีหน่วย พรชัย ดิจิตอลอีกหนึ่งจอนะครับ ที่รวบรวมไว้ล่าสุดนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับภาพประกอบเราคลิปบางส่วนครับจากทีมงานพรชัย ดิจิตอลจังหวัดตราดด้วยนะครับ ที่นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดทางช่องก็ขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ